สวัสดีครับ เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้ เป็นเสียงรถประชาสัมพันธ์ขององค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลอ่างทอง ร่วมกันออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง หรือสอบต และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง ในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 5 โมงแลง เลือกตั้งท้องถิ่นเป็นหน้าที่ ร่วมกันไปใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส สร้างสรรค์ท้องถิ่นไทยร่วมใจกันออกไปเลือกตั้ง ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ตีหน่วยเลือกตั้งประจำหมู่บ้านของท่าน อย่าลืม อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 นี้ ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกันนะครับ